สวัสดีจ้า มาเด้อ ยายทิพย์จะพาแย่ไข่มดแดงพูนจ้ะ มาจ้ะมา แย่หนูเด้อขุนแย่ก่อน
เหี่ยเบิดดอกเฮ็ดเล่น
ไปดอก
ไข่มดแดงเหี่ยหนีเบิด
ไม่หวานมาเต้นพร้อมพะนะ
โอ้ยเหี่ยเบิดเบิ่งแหน่เฮ็ดถิ่มเบิ่งแหน่เจ้าจะเบิ่งไข่มดแดง ถิ่มเบิดแล้วอยู่ขี้ดินพุ่น เบิ่งแหน่ ไปหาเต้นบักงองบักสวงเขาบอกหยังก็เฮ็ด จังได๋ความเว้าเบิด
โอ้ย
พุ่นเอาลงไป
ไหน
ได้เบิด
เอาลังคุณอีกกันจ้าพี่น้อง มันก็อยู่สูงแท้ห้างนั่น
ทั้งกัดตีนบัดนี้ ก็ตายอีกบ่บุบัดนี้ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เฮ็ดถิ่มปะทัวเนาะ
มันข้างงาม
ข่อยเฮ็ดมันออกกับกระตาน่ะมันซื้ออยู่นั่น
พี่น้อง ป้องไฟ
เหียโอ้ยเหียโอ้ยเหียโอ้ยเหีย เหียเหีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหียจะไปวายดูแลกระตานั่นแหม
เดี๋ยวลงมาตั้งหลักก่อน เดี๋ยวลงมาตั้งหลักก่อน ไปเบิ่งเด้อได้บ่
ป๊าดพวกพี่น้องเบิ่งแหน่ ใบหลายคักหลายแหน่แต่พี่น้อง
ไหนสิยกให้เพิ่นเบิ่งดิ มาเด้อจ้าเพียไข่มดแดงให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่จะหลายบ่ ขึ้นพี่น้องบักหลายไง อุ้ยไข่มดแดงเด้อจ้าแม่ยี่ติดสิพาแง่ไข่มดแดง จะหลายคักหลายแน่ เอาอีกบ่
อีพูดห้างไงๆถึงขนาดแง่อยู่พุ่นเนาะ
ห้างยังไงประท่านไหนแง่จ้าพี่น้อง
พุ่นมาพุ่นน่ะพุ่นน่ะห้างไงๆพุ่นน่ะไปเออเออ
ไปห้างไหน แก
พุ่นแม่พุ่นแม่พุ่นแม่พุ่นพุ่นพุ่น
นี่บอก
ตั้มตั้มแม่นั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่
นั่นไหม
นั่นแม่
อ๋อ
แต่สุกใส่แบบ
ได้ห้างมดแดงที่ไหนล่ะ
เฮ็ดดีๆไข่หลายเถอะเด้น่ะมันเหี่ยถิ่มเห็นบ่เจ้าจะสิแท่ง คอยเฮ็ด โอ้ยมาถือกระตาเนาะโจเจ้าก็เดือยเนาะ
อย่าให้แง่ เอ้า พี่น้องไม่ยี่ทิพย์หมดกัดเปลี่ยนมือแง่เหรอจ้า เปลี่ยนมือแง่นะคะ ไก่มดแดง อุ้ยขูโคบโคบ
เหี่ยถิ่มหมดเนาะ
ขูโคบโคบจ้ะทุกคน พี่น้องจ๋าเบิ่งแน่ มดแดงกัดเด้อ มดแดงค่ะอาหาร อาหารพื้นบ้านเฮากับไข่มดแดงแกงใส่ผักหวานนี่แหละจ้า เปลี่ยนคนแย่เหรอพี่น้อง มีที่มีแย่ไปเทียง ปาด ไข่มดแดงจ้าอยู่ต้นบักม่วงหลายหลายจ้ะทุกคนพุ่น มีแต่ห้างมดแดง ใส่เอาลงมาสักก่อน
ลงมาบ่ได้ หมดกัดเนี่ยมันแล้วห้างนี่เลย
มีแต่ไข่ค่ะพี่น้องพูน มาเด้อผู้ใดสิมาแย่ไข่มดแดง แถวป่าภูพานนี่ละจ้า
อุบลรัตน์
อำเภออุบลรัตน์อำเภอเขาสวนกวางนะจ้าเด้อ มาแย่ไข่มดแดงบ้านแม่ยี่ทิพย์นี่ล่ะ มาแย่อยู่ตรงไหนตรงหน้า กับพี่กับน้องจ้าทุกคน มันหมดแล้วนั่นน่ะห้างมันเหลือแต่ใบตองแล้ว
ว่าเหียถิ่มก็ค่ะ
พูนมันอยู่หลังคาอันนั้นพุ่น
อันนั้นกินน้ำสิ
ใส่เอาลงมาเบิ่งกันน่ะว่าแม่นไว้เครื่องกับต้าแล้วบ่ ไหนคะ ไฟช็อต วางลงก่อนป้าดเพีย พี่น้องเอ้ยพี่เด้อค่ะไข่มดแดง ไข่มดแดงหนึ่งกระตาจ้า
มันแตกหรอก
มดแดงกัด ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า